เราต้องเกริ่น story ก่อนไหมใช่ไหมเรามี story ใช่ไหมทุกคนไหนว่ามาสิ
ตัวเองเป็นคนจดเลย
จริงๆนะตัวเอง เป็นคนจด
What the fuck
ไม่พวกเธอก็ต้องแบบว่าพูดแนะนำสิ
อ๋อ
เอาพูดให้มันดูเป็นละครสิพูดให้มันเป็นละครสิแบบเอาไป
เดี๋ยวเลื่อนหาให้เลื่อนหาให้แป๊บนึง กำลังเลื่อน
เจอละเจอละ
ตัดแล้วมันแบบว่าเท่ๆอะเอาไปตัดแล้วมันเท่ๆอะ
เออก็คือว่าในเรื่องมันมีอยู่ว่าเราสามคนเป็นสามพี่น้องจากตระกูลตระกูลหนึ่งแต่ว่าแบบ
เอาใหม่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 
ใช่ เอ้า
เอา
ทำไมพูดแล้วไม่
ไม่ เอาพูดแบบว่า
พูดโรเพล
เออละครเวทีอ่ะละครเวทีอ่ะ
ดู fuck
แบบ แบบ grand แบบ grand opening อ่ะแบบ
แบบ ข้ามาจากอันนู้นอันนี้อันนั้นน่ะเข้าใจป่ะ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วอะไรเงี้ย
ไอ้เชี่ยทำไม่เป็น
เออ
เออกาละครั้งหนึ่งนานมาไม่เอา
เฮ้ยนี่ไงให้น้องกะทิพูด
เอาเลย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 
ทำไมอ่ะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วค่ะ มี
นานมาก
ครอบครัว ครอบครัวหนึ่ง
ขอโทษ ทำไม
ก็เมื่อกี้ตอนพูดมันมีเสียงปรวบอย่างเงี้ย
ใครพูดอ่ะ
ไม่รู้เสียงปรวบ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะเสียงบวบเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรา
โอเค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 
มีครอบครัวหนึ่งที่แบบว่ามีสาม เราเป็นญาติหรือเราเป็นพี่น้องกันวะ
เราเป็นญาติ
อ๋อมีญาตินะคะสามตระกูลแต่ว่าเป็นตระกูลเดียวกันที่เป็นแยกออกไป ทำงานอยู่ในบริษัท แล้ววันหนึ่งคุณปู่ก็ ทรุด แล้วก็ ทิ้งพินัยกรรมไว้ ว่าให้หลานทั้งสามคนนี้มารับผิดชอบฟาร์มใครสามารถ ทำ ผลผลิตออกมาและทำให้ฟาร์มยั่งยืนได้มากที่สุดคนนั้นก็จะเป็นคนที่ได้รับมรดกไป นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราสามคนถึงมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ และ ใช่ค่ะมาตบตีแย่งมรดก
เฮ้ย
<laughs> เลือดข้นคนจาง เธอจะเอาไงกับเรา
เฮ้ย แล้วแบบว่าเงินไม่ได้แยกกันด้วยนะเราจะ
เธอ
เงินรวม
รู้ได้ไงว่าใครทำผลประกอบการที่ดีที่สุด
ไม่รู้อ่ะ
เรามารู้กันดีกว่าว่าสามคนนี้ต่อไปจะเป็นยังไงส่วนเราในชิแคทนั้นฉันเบื่อชีวิตออฟฟิศฉันไม่สนมรดก ที่จะมาจีบสาวอยู่ที่นี่ลาก่อนไปละ
เฮ้ยเฮ้ย
พอดีว่าหนูมาเพื่อเป็นตุ๊ดเด็ก
เฮ้ย
โอเคมาแนะนำตัวละครตัวกันดีกว่ามา
แนะนำตัวละครมา
ไม่ไหวแล้ววะโอ้โห
อ่ะเริ่มที่ทีเลย
คือทำอะไรไม่ดู low ความ low energy เดินช้ามากเลยตอนนี้ แบบ low energy
เริ่มที่ทีเลยพี่ใหญ่ทีแนะนำตัวสิ
อะไรอ่ะ อุ้ยพี่ใหญ่เหรอเนี่ยสวัสดีค่ะกะทินะคะแค่นั้นแหละ
เอ้า แค่นั้นเลย
โคตรปั่นเลยว่ะจริงๆนะ
งงงง
เขาลองละ
สวัสดีค่ะกะทินะคะ ก็เป็นนักเรียนธรรมดาแต่อยู่ๆวันหนึ่งก็ไม่อยากเรียนแล้วก็เลยลาออกนะคะ มาทำฟาร์มดีกว่า เย่
เราออกจากโรงเรียนมา
ที่โรงเรียนเราทำมา
ฟาร์ม
เรียนใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยชุดนักเรียนเนี่ย อุ้ย
โอเค
เครียดว่ะ
มาต่อไปเราแล้วกันเนาะเราสวัสดีเราคือไอ้หนุ่มแต่งหญิงเนชิแคทหัวสีเขียว
แล้วไง
ก็แค่นั้นเออเราไม่ได้หวังมรดกเราแค่อยากมาอยู่ที่นี่ปลีกหนีวิเวกแค่นั้นแหละ
อ่า
จะได้แต่งสาวได้แบบสบายสบายต่อไปน้องคิดน้องคิด
สวัสดีค่ะ วิสเมทิสค่ะวันนี้มาเป็น ตุ๊ดเด็กค่ะ <laughs> ตุ๊ดเด็กแบบว่า ทำงานบริษัทแล้วมันได้เงินน้อยอ่ะ ก็เลยมาตบตีกับคนอื่นแย่งเอามรดก แต่ว่าความจริงมันก็ใช้เวลานานแล้วเนาะแต่ว่าผู้ชายในเมืองหล่อดีค่ะเลยแบบ
เลยเปลี่ยนใจ
เลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนใจแบบไม่เอาแล้วแบบมรดกอะไรไร้สาระอะไรเงี้ยเรามาแบบ
เอามรดกที่อยู่วันนี้
เพื่อผู้ชายที่เรารักอ่ะ
อ่า อุ้ยปังจริงปังจริง
เครียดว่ะ
เฮ้ย
สรุป
แล้วเรามีแบบว่ามีแบบแผนไหมว่าเรามาทำที่เนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้างอะ
ทำชีวิตให้ดีก่อนอย่างนี้ก่อน ทำชีวิต
เฮ้ย
แต่งงานกับไอ้มิเกล
ทำ
ถ้าตามชีวิตจริงๆเราต้องหาอะไรกินไหมทุกวันเนี่ย
คือเอาจริงๆมาตอนนี้คือทำชีวิตให้ดีก่อนนะ4 ทุ่มแล้วยังไม่นอน
อุ้ยมันเพิ่ง4
ป่าน้อย
ทุ่มเอง
ก็เที่ยงคืนมันจะสลบ
ไม่เที่ยงคืนไม่สลบตี 2อะสลบ
ไม่รู้นอนละ
ตีสอง
เฮ้ย
นอนละ
อุ้ยเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนมืดจัง
ทำชีวิตให้ดีก่อนเลย
เดี๋ยว cutscene ใหม่เดี๋ยวให้คนมาพูด cutscene ใหม่
ฮะ
ต้องขัดซีนใหม่ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
โอเรเลียใช่เนี่ย
เออเนี่ยโอเน่ไปเลยนี่ไงผู้บรรยาย
เอาเลย
ให้เสียงภาษาไทยโดย
โอเนรี เราไม่เรียนกันหน้ากระดานด้วยเหรอ
ในโลก stardewvalley
ขอโทษมาหา
มีญาติสามพี่น้องจากสามตระกูล ผู้ซึ่ง เจอกันแค่ในวันรวมญาติ <laughs> และแล้ว ปู่ซึ่งเป็นฉันเองก็ตุยเย่
มันแค่เป็นปู่ไปวะ
ทำไมกลายเป็นปู่
โอเคโอเค
ก็เลยส่งจดหมายให้ทั้งสามคน ทิ้งเอาไว้ว่า นี่ ตอนนี้น่ะ ถ้าเธออ่านอยู่แสดงว่า เธอเบื่อชีวิตในเมืองแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะงั้น ฉันน่ะมีมรดกมากมายก่ายกอง อยู่ที่บ้านไร่ หากเธอทั้งสามคน อยากได้มรดกนี้แล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ฉันดูว่าพวกเธอสามารถดูแลฟาร์มไร่ของเราได้ดี เออ จากนั้นทั้งสามคนจึงมาที่บ้านสวน และแข่งขันกันว่า ใครจะเป็นคนที่ทำให้ฟาร์มอยู่รอดได้ดีที่สุด เออ
เออ
มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม
ไม่อะมีแค่นี้แหละ
ไม่ ไม่มีสคริปต์
และนี่คือเรื่องราวของเขาก่อนที่พวกเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายในการใช้ชีวิตอยู่ในป่า
ในป่าก็แย่แล้วในป่า
ป่าอะไรเดี๋ยว
เป็นลิง
จากฟาร์มกลายเป็นป่าวัด
เป็นลิงอะ
อุกะอุกะอุกะ
อู้กับลิง
ก็แย่เลย
ลิง
ลิงไม่ชอบทำนา
ลิงไม่ชอบทำงาน
ลิงชอบกล้วย
ฉันเห็นเนี่ย
เวียนหัว
ลิงตัวนี้มันเก็บไม่หยุดเลย
เก็บเป็นขยะแล้วโดนผู้ชายเห็นด้วยเห็นที
แล้วแบบค่าหัวใจจะลดไหมอะถ้าสมมติเขาเห็นเราคุยเนี่ย
ลิงหา กล้วย
รถ
โอ้ my god ไม่มีให้ลดอยู่แล้วละมั้ง
ลิง
แต่ถ้าไม่มีให้รถก็นั่นแหละ
หากล้วยในถังขยะไม่มี
ผู้ชายเห็นตอนคุยไม่ได้ด้วยเหรอ
ใช
ไม่ได้คือ
ไม่ได้
่
บอกว่าชาวเมืองอ่ะเห็นไม่ได้สักคนเลยเว้ย
ก็คือแบบ
โอ้ my god
ก็คือเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะคุยขยะเว้ยกะจะกดคุยเดี๋ยวมันไปโดนขยะ
กดโดน เอาดิเรียนลองคิดสภาพว่าแบบสมมติว่าอยู่ๆเธอเห็นแบบว่าเห็นฉันคุยขยะอยู่เงี้ยเธอจะทำหน้ายังไงอะ
ช็อก
เออเออนั่นแหละแม่งก็เหมือนกัน
ช็อตฟิว
ไงสวัสดี ฉันเพิ่งกลับมาจากการตกปลา เธอควรมาที่ชายหาดบางนา ฉันมีบางอย่างจะให้อะวิลลี่ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
เออ ขอบคุณค่ะ น่ารักกรุบกรีบ
ตรุงตรุงตรุงตึงตึงตึง
หวานเอ้ยได้ อะไร ไม่
จะวาง
ก็จะวางเหมือนกันนะ
เยี่ยมมาก
เจอหรือไม่มี
เฮ้ยเมทิสมีพ่อหนุ่มกำลังถอดเสื้อยกน้ำหนักอยู่วะ
ว่าไงนะอยู่ไหนอะ
เขานี่ชัก เขานี่ชักเบ็ดขึ้นจากน้ำเลยเอาจริง
อยู่ไหน
บ้านหลังสีฟ้า
อยู่ไหนอะ
ว่าหลังสีฟ้าก็มา
ว่าอะไรสีฟ้าไหนวะ ไหนวะโอ้ไหน
ข้างๆซาลูนอะ
ข้างๆซาลูนเหรอเอิม อ่ะเออติด
หนุ่มบ้านหลังสีฟ้า
อยากรู้ว่าเมทิสจะเห็นเขาแบบถอดเสื้อเหมือนกันปะ
ติด
เขาที่แบบชักเบ็ดขึ้นจากน้ำเลย
ทันปะ ฟ้าไหนวะ
มันเร็ว
ไหนอยู่ไหน
มาที่ซาลูนก่อน
เออซาลูนอยู่ไหนเออ
อารูนอยู่ตรงกลางวะ
ตรง
ตรง
ใช่ซา
กลางวะ
กลาง
ลูนอยู่ตรงกลางกลาง
ดูแผนที่อ่ะ
นี่นี่
ได้ไง
มันไม่
นี่นี่
ได้ไง
เขียนไหม
นี่นี่นี่ นี่บ้านหลังนี้
<laughs>
ไม่นะ
มันโคตรแย่ เห็นเหมือนกันใช่ไหม
เห็นอะแต่แบบ มันดูไม่ได้
เขาไม่ได้เขายังไม่ได้ติด
น้องพีท
หืม
มีปลาสักตัวไหม
มี
ขอกินหน่อยสิ
ขอกินด้วยนะอย่างแย่เธอไม่กลับบ้านมานอนละ
เอ้ยเอา
เอา เอาโยนลงน้ำเฉย
ลงมาแล้ว เอ้ย
จบแล้ว
ปลา อุตส่าห์ตกมา ปลา ไม่มีชีวิตว่ะ
จบแล้ว
ปลาไม่ตาย
เออปลาลงน้
เธอไม่รักเราขนาดนั้นเลยดิ อยู่กับเราแล้ว
อย่างที่
โอ้ย
มันไม่มีความสุขหรอลงท้องเราอะ
ำแล้วตกอีกก็คือยังไม่ได้เลย
โอ้ โอ้
ก็มีอยู่ตัวเดียวเลย
ได้แต่สาหร่ายอะ
พรุ่งนี้ฝนจะตก
แย่ว่ะ เฮ้ย
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
หนูจะ เอาปลาให้คุณกะทิเองโอ้ปลา หนูจะ เอาปลาให้คุณกะทิ อยากจังวะ
ตกมาโคตรยากเลย ตัวนี้ตกยากจริงตัวนี้ตกยากมาก
เดี๋ยวแวะมาอีกรอบ
ตลกจัด
ได้แล้ว
เดี๋ยวแวะมาอีกรอบ
โอ้อ้าว
เต็มเป่าเต็ม
อย่านะอย่าบอกนะว่าพอฉัน
อย่านะ อย่านะ
โอ้ยไม่ผิดแล้ว
อย่าบอกนะว่าพอฉันกดแล้วจะร่วงอะ
มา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 
คุณกะทิ ทำไงวะ
พยาบาลมารุ
กดถือไว้แล้วก็คลิกขวาที่ตัวกะทิอ่ะ มันจะได้ส่งกันให้กันเลยถึงมือ
ใช่ใช่ใช่
ถือยังไงหรอ
<laughs> ไม่แบบว่าชูขึ้นไงชูขึ้นอย่างเงี้ยชูขึ้น
ถ้ากลัวว่าถ้าแบบปล่อยแล้วมันจะแบบ
อย่าบอกนะกระเป๋าเต็มอ่ะ
ใช่
กด E เคลียร์กระเป๋าไม่ได้หรอ
กด E เคลียร์กระเป๋าตอนนี้กดไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้
มีอะไรให้ทิ้งอะ
เออเออเออ
เออมานี่มานี่มานี่
เออให้มันได้อย่างนี้หน่อยให้มันได้อย่างนี้
อย่างที่
เออ
เดี๋ยวพี่เด็ก
ไม่ได้จะกิน
ยื่นยื่นยื่นอันนี้ให้กะทิกินไป
เออ
ยื่นโค้กให้กะทิกินไป
เออเอาโค้กให้กะทิแทน
เอ้ย
เอาคุกกี้ไปด้วย
เอ้ยขอบคุณค่ะกิน
ตกปลาแทบตาย
เงียบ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 
ขายไปด้วย ขายไปด้วยไม่กินหรอกขาย
เฮ้ย
ขายปลากระป๋อง
ขายผักกระพง
เอ้ยปลากระป๋องมีผู้ชายชอบนะ
ใคร
อ้าว
อืม
อ้าว
พ่อหนุ่มหัวเหลือง
โอ
พี่ของวินเซนต์มันชื่ออะไรวะ
้
ทำไมไม่บอกให้ไวกว่านี้
<laughs>
ผู้ชายจีบง่ายแค่เอากระป๋องนี้ให้เขาก็ชอบแล้วจริง
ทำไมอ่ะ
แปลก ตีหนึ่งแล้วในชีไปนอน
เนจีไปไหนอะ
ปิดไฟ
จริง
ส่องสว่างอยู่
เฮ้ย
ไกลดี
เออ
<laughs> เดี๋ยวได้นอนนอกบ้าน
มีคนมุดผ้าห่มฉัน
<laughs>
แย่มาก
ระหว่าง ระหว่างมุดผ้าห่มเธอกับนอนนอกบ้านน่ะอืม
<laughs>
แย่มากเลยชี
ใช่นะ
เออ
อืม
พ่อหนุ่มติดที่ไม่ค่อยออกบ้านอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมปลามันตกยากจังอะ
เธอกระจอก
อืมแต่ละอย่าง
เซ็งว่ะผู้ชาย
ผู้ชายปฏิเสธ
เซ็งว่ะผู้ชายเบี้ยว
<laughs>
คนไหนอะเชนเหรอ
เซ็งว่ะ เซ็งว่ะผู้ชายเบี้ยว เซ็งว่ะทำไมวะ
อเล็กอเล็กชวนไปแบบว่าเธอดูไม่ชอบกีฬาอ่ะ
อ๋อ
แล้วแบบเฮ้ยโอ้ยฉันยินดีเล่นนะทำไมกับเธอน่ะแต่ก็บอกว่าโอ๊ยพอดีฉันปวดแขนนิดหน่อยเอา อีนี่
ช็อต feel
แบบ อะไรวะเธอชวนฉันแล้วเธอก็เอ้า จำไว้
วันหลังเนาะวันนี้ปวดแขน
เออ
ช็อต feel ว่ะ
เบื่อว่ะ
อเล็กเป็นคนหนึ่งเลยที่เราจำไม่ได้ว่ามันชอบอะไรเว้ย
ตอนไหนชอบพิซซ่า
อุ้ย พิซซ่าแพงไม่ใช่เหรอเดี๋ยวก่อน
หรอ ทั้งที่เป็นพ่อหนุ่มแบบรักดูรักสุขภาพนะแต่ชอบพิซซ่านะ
แพง จำไม่ได้อ่ะอันนั้นหรือแซมวะ
ไม่รู้
แต่แซมมันเอาโจจ้าให้ก็ได้อะถูกกว่าเยอะเลยยัดปากมันเข้าไป
อเล็กอาจจะชอบโปรตีนอัดกล่องหรือเปล่า
มันมีที่ไหนแล้ว
จำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ เอ้ยอ๋อพิซซ่าแซมเปล่าวะ
อันนี้ปลาดุกปลาดุก กลายเป็นเกมตกปลาแล้วตอนนี้
สองคนนี้แหละ
อ๋อ
เพนนีจำไม่ได้ว่าชอบอะไรเพราะไม่เคยจีบ เฮลี่ชอบมะพร้าวกับ แคปตัสกระบองเพชร ที่หาง่ายๆนะ
ไปหาจากไหนคะเนี่ย
จำแม่นจัด
อุ้ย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 
ถ้าไปแมปทะเลทรายได้แล้วอะเดี๋ยวก็ได้
อุ้ย
จำแม่นมากครับผม
เอมิลี่จำได้แค่แรกที่เขาชอบอะ
แม่นจริง อุ้ย
ไหนแล้ว
ใครไปยืนทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะ
แล้วน้องอาบิเกลล่ะ
มิเกลชอบ amethyst
อะไร
แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็เป็นแร่เหมือนกันนะมิเกลจำได้สองอย่าง
อะไร เธอมาตรงนี้ทำไม
แล้วก็ชอบฟักทองด้วย
เฮ้ยแม่นจริง
นั่นไง ของมิเกลจำได้เยอะคือ
แม่นจริง
โอ้ยเดินเดินผิดทางงง
อีกของอีกคนนึงก็ไม่รู้เหมือนกันก็คือมารุก็ไม่รู้ แต่ของปลูกก็เยอะแล้วซื้อกระเป๋าก็ได้ไหม
เนี่ยดูทำตัว
<laughs>
<laughs> อะไรเนี่ย
ดูทำหนูรู้ดูทำตัวดูทำตัวเข้า
โอ้ยซื้อผักมาปลูกก็ได้ถูก6 วัน
<laughs>
มันมีโอกาสได้หมวกฝาถังขยะด้วยนะแต่โอกาสน้อยมาก <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ
ใครไปใช้เงินวะ
นะ โอ้หายพัน
อยู่ดีๆเงินก็ลดอย่างรวดเร็ว
เฮ้ย
ตรง
อืม
ตรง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 
คิดก่อน
ยังไม่เปิดใจเย็น ใจเย็น
เป้าหมายเขาชัดเจน
หนู หนูยืนรอหมอหน้าโรงพยาบาลทุกวันเลยนะคะ ถือกาแฟด้วยค่ะหมอ แวะแป๊บนึงค่ะหมอ ผู้ชายด่า
ผู้ชายด่า
เคนต้องรอเอาพวกแบบเบอร์รี่ป่าให้มันอะ
ผู้ชายด่า
มันชอบของถูกนะเบอร์รี่ป่าแม่งขายไม่คุ้มอะเวลาแบบถึงหน้าฤดูนั้นก็เอาเชอร์รี่ป่ายัดเคนเลยบอกเลย
ได้
อุ้ย
โดนแน่
พวกเบอร์รี่ป่าใช่
อุ้ย
เออ
อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
วิอาบิเกลไปคุยอาบิเกลก่อนกระเป๋าไว้ที่หลัง
เอา
เอ้า
เอา
เอาหมอไม่คุย
<laughs>
เอา
ด้วยเหรอ
เอา
วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยเนาะ
เอา เอา
เอาให้ไม่ได้เฉย
เอา เอา
ให้ข้างหลังปะเดี๋ยวให้ตรงนั้นดูก่อน
เอา
หมอเข้างานอยู่ป่ะมันเลยให้ไม่ได้
เกี่ยวเหรอ
ต้องเข้าประตูหลังปะ
ประตูหลัง
แต่ต้องขอไปดูก่อนว่า
มันมีประตูหลังลานด้วยเหรอ
ไม่แป๊บนึงขอไปดูก่อนว่าแบบอยู่ตรงไหนเนี่ย อ่ะ
อ๋อ
อะ
cutscene cutscene
อะ
อ๋อ cutscene
ให้กดข้ามละ
เอ้า
cutscene
ถึงไม่ดู cutscene หน่อยเลยเหรอ
ไปดูกดข้ามเลย
อ๋อมาบอกว่าให้ของขวัญไปสองแล้ว
อ๋อค่อยครบแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
โอ้
อ๋อให้ได้แค่อาทิตย์ละสองครั้งเนี่ยเหรอ
โอ้กินเอง กินเองก็ได้ว่าโดบ
ใช่ เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวก่อนเก็บไว้ให้อาทิตย์หน้าก็ได้มันไม่เสีย
ไม่ทันละโดบไปละอุ้ย
แย่มาก
เกือบเกือบ
เกือบละ
เนี่ยเมทิสมาเร็วมาซื้อกระเป๋าแล้วลูก
เอ้ยกระเป๋า
อุ้ยกระเป๋าเท่าไหร่อ่ะ
2,000
โอ้โห
แพงมาก
ของฉันของฉัน
แล้วก็ไปตกปลานะจะได้มีตังค์
ได้ เดี๋ยวไปตกปลามาคืนให้แป๊บนึง
อุ้ย
<laughs>
เดี๋ยว
หลอดแดงแป๊ดเลยแม่ หลอดฉันแดงมาก
นอนแล้วเหรอ
นอนเอาพลังงานมั้ง
มันก็ทีเธอแอบลงเหมืองไม่บอกฉัน
เอาเหมืองเปิดแล้วเหรอ
<laughs> ใช่เร็วจ้า
ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
เป็นเธออีกแล้วสินะ
อะไรวะน่า
เลิกถือเบ็ดตกปลาไม่คุยกับคนอื่นเขาสักที ตกปลาอะไรไม่ตกจะตกคน
ตกคน
นึกออกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นโถ
เอาเบ็ดไปเหวี่ยงใส่คนเหรอ
ไอปลาสีเขียวๆหน้าเหมืองเนี่ยขายได้แพงนะเนี่ย
ขอโทษได้ไหมอะ พอดีคนมันหน้าตก
เฮ้ย
อย่างแย่
การ
โทษว่ะ
บริหารเสน่ห์อย่างหนึ่ง
เอาไปตกปลาไปตบหน้าเธอ
ก็คือเธอแม่งเลือกลงบันไดมากกว่าที่จะทุบแร่อะอย่างแย่
ไม่มีพลังงานแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
ทำได้อย่างเดียวคือตีมอน
คือจริงๆอะนะ มันมีอันนี้อยู่ ฐาน ที่ปลายทางฉันเมื่อกี้มีฐาน
อ๋อเธอเก็บเลย
จริง
เจอทางลงไหม
อีกนิดคือทำบ่อได้แล้วจริง
ยัง เธอยังตีตุ่นไม่ตายอีกเหรอ
กลับบ้านก่อน
ตุ่นตายหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
อ๋อยังเหลือตัวหนึ่ง
เนี่ยโผล่หัวมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อุ้ยระเบิด
ใช่ยังไม่ต้องใช้ก็ได้
ใช้ก่อนเร็วๆ
กะทิฉันว่า เราจะได้นอนในเมืองกันมากกว่าตอนนี้
เธอรีบใช้เลยใช้ระเบิดเอ้ยใช้ระเบิดหาเร็วๆ โอ้ my god ฉัน พลังงานไม่ไหวแล้ว ระเบิดเลย
มันระเบิดได้นิดเดียวเองเดี๋ยวดูดิ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
อ่ะไป
<laughs> ไปไปไปกลับกลับจ้า เดี๋ยวกลับบ้านไม่ทันนะ ตอนนี้ใส่ความติดเทอร์โบ
เป็นยังไงบ้างลูกแม่คิดถึงลูกมากตั้งแต่ลูกไปอยู่ที่นั่นหวังว่าชีวิตการทำฟาร์มจะเป็นไปได้ด้วยดีนะรักจากแม่ปอลอแม่ส่งคุกกี้โปรดไปให้ลูกด้วยไอ้คุกกี้นี่หนูเพิ่งรื้อเจอจากถังขยะค่ะแม่
<laughs> นี้เป็นอ๋อไม่ใช่พรุ่งนี้วันเกิดคุณลุง
คนไหน <laughs> ลุงแม่งมีแต่กี่ลุง
<laughs> ลุงอะไรไม่รู้ลุงผู้ใหญ่บ้าน
เลวิสอะนะ
ใช่
ใหญ่บ้านชอบอะไรวะ
ไม่รู้อะ
ลุงชื่ออะไรอะ
เฮ้ย
เลวิสฮะ
เฮ้ยได้ diamond
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไดมอนด์จริง
เฮ้ย diamond
ปังมาก
ใช่ อย่างที่เราบอกแหละว่าไลมอนแม่งหาจากการตกปลาได้ง่ายกว่าการลงเหมืองอีก
<laughs> diamond ทำอะไรขายเหรอ
ขายได้แพงได้กี่ร้อยอะ
750
700 750
หรือจะเอาไว้ให้ผู้ชายก็ได้
เออ ใช่
<laughs>
ไดมอนด์เอาไปให้ใครก็ได้เลยล่ะ
ดีไหมนะ
อืม
โอ้ยเก่งไปหมดละ อะไรอ่ะ iron เอาจริงถ้าในชีวิตจริงตกกับปลาแล้วรวยได้เนี่ย ไม่ทำอะไรละ
ตอนนี้ฉันก็จะเป็นนักตกปลาอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เฮ้ย
<laughs> จริง
วงการตกปลาแต่ได้ข่าวว่าอุปกรณ์แพง
ใช่ ก็มันต้องใช้ของดีๆป่ะ
แพงแพง
ใช
แบบพวก่ อุปกรณ์อ่ะ
จะได้ตกได้เยอะขึ้น
อืม เฮ้ย เหวี่ยงไปยังไม่ถึงไอ้นี่เลย
ก็ถึงเอาที่เผาแร่มาไว้หลังบ้านวะเธอ
เอาไว้นั่นแหละ เอาใส่กล่องเลยเดี๋ยวมัน
คือมันเผาไม่ได้อันนึง
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอ
กล่องมัน
กลับบ้านกลับบ้าน
เธอไม่
ขวาง
กลับบ้าน
เธอเอาใส่กล่องเลยมันอัตโนมัติ
อ๋อเหรอ
เอ้ย
กูกะทิกลับ
อืม
ต้องกลับบ้านแล้วลืม
บ้านกูกะทิกูกะทิกูกะทิกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
อ๋อที่มันไม่เผาก่อนอันนี้เพราะมันไม่มีฐานนี่
ใช่ นอนก่อนแล้วกัน <laughs>
นางวิ่งเข้าบ้านก่อนใคร
ในขณะที่ฉันกำลังเผาแร่
ไปด้วย
ยังไง
นอนละ
อุ้ย
อุ้ยแมวมานอนด้วย แต่พอแมวมันชื่อคูมาเรารู้สึกแปลกๆว่ะ
<laughs> คุณมาไปนอนกันเถอะ
วันนี้วันเกิดนะ
ไม่รู้จะเอาอะไรให้เขาอะ
Happy Birthday นะคะ
วันเกิดใครเอ่ย
คุณลุง
นายกอะ
Happy Birthday นะคะ
เราไม่จำเป็นต้องเอาของให้เลวิทเร็วขนาดนี้ก็ได้จริง
อืม
ไม่ จริงๆแล้วคือจะให้ก็ให้ไปเถอะ เราแค่แบบให้ความสำคัญกับอย่างอื่นก่อนไงอะไรเงี้ย
อ่า
เลวิสชอบ ชาเขียว
เอาของยากก็ได้ประเด็น
ยากเหรอ
ชาเขียวหาจากไหน
ยังไม่มีใบชาเลย
กับhot pepper พริก
เฮ้ย
มีพริกป่ะ
หน้านี้ปลูกพริกไม่ได้
เอาล่ะ ละก่อน
ให้ไปเถอะ
มีอะไรชอบอีกอ๋อนางชอบบลูเบอร์รี่กับ มะพร้าว
อืม
เห็นว่าก็จะหาไม่ได้ แต่มะพร้าวง่ายสุดแล้วแหละ
โอ้เบ็ดตกปลา1,800
ถูกกับกระเป๋าอะ
อุ้ย
หมดนะถ้า1,800นี่คือเหลือแค่100เดียวเอาเหรอแต่จะได้ปลาที่ดีขึ้นนะ
<laughs>
ถลุงเงินอีกแล้วเหรอ
เอาไหม
ยังไม่ต้องก็ได้แล้วแต่ดี
เธอเป็นคนเธออีกแล้วสินะที่เป็นคนถลุงเงิน
อย่างน้อยเขาก็ยังบอกนะก่อนจะซื้ออะไรอะ
ใช่คือมันแต่มันจะได้ปลาที่ดีขึ้นหรือเปล่า
จริง
ใช่ใช่
ก็ใช่นะ
แต่
ใช่ไหม
มันจะได้ของดี
ปลาแต่เบ็ด
เออ
ขึ้น
เดี๋ยวมันก็มีอีกหลายขั้นอะ
เรางั้นเราเก็บเงินก่อนรอรวยก่อนเดี๋ยวมานะ
โอเค
รอรวยก่อนเดี๋ยวมาใหม่
ตกปลาให้รวย
รอรวยก่อนเดี๋ยวมาใหม่
ปลาให้รวยก่อนค่อยมา
บอกจะรวยคนอื่นไม่เอาไปซื้อของจนหมด
ไม่นะ
ฉันตกปลามา อย่างสู้ชีวิต
มีผู้ชายมายืนเฝ้าด้วยเหรอ
<laughs>
ความโลภนี้ ความโลภนี้มันคืออะไรกัน
อะไรอ่ะ
ตามหาบิเกลละ
ผู้ชายลุ้นช่วยจนตัวเก่งแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้ยอย่างความสามารถเลย
เอ้ย ความสามารถว่ะ เก่งว่ะ
จริงเก่งว่ะ
บีแม่งอยู่ไหนวะ
ต่อหน้าผู้ชาย
<laughs> ต่อหน้าผู้ชายเสียหน้าไม่ได้ มึงให้อะไรกูมาก่อน
อ๋อดูใบไม้ผลิได้มา9อัน ถ้าผ่านการตกปลาใน Stardew ไปได้เวลาเล่นเกมอินดี้อื่นๆการตกปลาจะเป็นเรื่องง่ายไปเลย อุ้ย
จริงฉันรู้สึกเหมือนกัน ว่าสตาร์ดิวตกปลายากนะ
ใช่
จริง
อืม
มันตกโหดมากอะ
ต้องบอกว่าน้อยเกมที่จะทำระบบตกปลาแบบตกจริงๆอ่ะ
อืมปกติมันจะแบบ feel ชักเบ็ดขึ้นมาแล้วก็ตกได้เลย
อ่า
ใช่
โดยเฉพาะปลาเทพ
อันนี้คือชัก อันนี้คือแบบว่าต้องมาลุ้นว่าฉันได้ปลาหรือเปล่าแล้วฉันยังต้องมาแบบ
จะตกได้หรือเปล่าอีก
เกรงอ่ะ
<laughs> ฉัน
เออ
ฉันเกรงอ่ะ
ฉันเกรงอ่ะแบบ ไม่มีอะไรกั้น
เราได้แต่สาหร่ายตอนเนี้ยช่วยด้วยค่ะ